สวัสดีจ้า เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ช่วงนี้สบายกันดีไหมคะ สำหรับ คลิปเรียนออนไลน์นะคะลูกหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ก็จบไปแล้วนะคะ เราก็ได้ถ่ายทอดความรู้ได้รับรู้ในสิ่งที่คุณครูได้ ให้ความรู้กับลูกๆในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีคลิปการเรียนการสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 มาถ่ายทอดให้นักเรียนได้เรียนกันนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ คำในมาตรากงกลมเกยเกิลนะคะ ตัวกำหนด เสียงนะคะลูก เรามาดูเรื่องย่อยนะคะของเรื่องนี้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูเนื้อหานะคะ เราต้องมาเรียนรู้ในเรื่องของจุดประสงค์ก่อนนะคะลูก นะคะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นำสู่ตัวชี้วัดกันดีกว่าเนาะมาดูข้อที่ 1 บอกว่าบอกลักษณะของคำในมาตรากงกลมเกยเกิลนะคะ ข้อ 2 จำแนกคำมาตรากงกลมเกยเกิล 3. กระตือรือร้นในการร่วมกิจกรรมนะคะ นี่คือจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะลูก ต่อไปเรามา รู้แผนผังสาระการเรียนรู้กันนะคะสำหรับแผนผังการเรียนรู้นะคะ ก็ในเรื่องนี้นะคะเราจะพูดถึงเรื่องมาตราตัวสะกดตัวเดียวนะคะ ลูกมาตราตัวสะกดตัวเดียวก็จะแยกไปเป็นมาตรากง มาตรากลม มาตราเกลและมาตราเกยนะคะ นี่คือแผนผังสาระการเรียนรู้ ทีนี้มารู้สาระสำคัญนะคะ สาระสำคัญก็คือคำในมาตรากง กลมเกยและเกล มีตัวสะกดลงตามเสียงเพียงตัวเดียวนะคะลูก เรารู้จุดประสงค์ แผนผังและสาระการเรียนรู้แล้ว ตอนนี้คุณครูจะ เข้าสู่กิจกรรมนิดๆหน่อยๆให้ลูกได้สนุกสนานกันนะคะ มาดูปริศนาคำทาย ท้าทายชวนคิดนะคะ อ่านปริศนาในใจหรืออ่านพร้อมกับครูก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาช่วยกันตอบนะคะว่าคำตอบคืออะไร นะคะ พร้อมแล้วยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูข้อที่ 1 เลยนะคะ ถามว่าสิ่งนี้คืออะไร ใช้ใบไม้มาถักทอ มีลูกนกนอนรอ เหยื่อแม่พ่อ หามาป้อน ลูกคิดว่าคำตอบคืออะไร ตอบได้ไหมจ๊ะ ลูกนกแสดงว่าลูกนกนอนอยู่ตรงไหนคะลูกอ่ะเฉลยดีไหมเฉลยดีกว่านะคะ เฉลยก็คือรังนะคะรังสังเกตด้วยนะคะเขียนยังไงนะคะลูกอ่ะใครถูกบ้างใครถูกก็เก็บคะแนนไว้ในใจนะคะอ่ะมาดูข้อที่2ข้อที่2ถามว่าสัตว์ใหญ่อยู่ในป่ากินผักหญ้าสบายใจ มีเขาคล้ายกิ่งไม้ผลัดเขาได้ทุกๆปี อะอะไรคะมีเขาสัตว์อะไรควายก็มีเขานะคะลูกลูกคิดว่าใช่ควายไหม แต่เขาบอกว่าเขาคล้ายกิ่งไม้นะคะควายนี่ไม่ใช่กิ่งไม้เลยเขาเนี่ยอ่ะคิดว่าทุกคนคงจะตอบได้เนาะเฉลยดีกว่า หมายถึงกวางเห็นไหมคะลูกกวางมีเขาคล้ายกิ่งไม้นะคะอ่ะเรามาดูข้อที่3นะคะข้อที่3ถามว่า ผลไม้ชนิดนี้คั้นน้ำดีดื่มชื่นใจ ปอกเปลือกได้เร็วไว น้ำฉ่ำใสเป็นกลีบเอ่ยอ่ะผลไม้เอาไปคั้นน้ำ มีไม่กี่อย่างนะลูกที่คั้นเป็นน้ำได้นะคะเราเนี่ยดื่มกินกันทุกวันนะคะผลไม้ชนิดนี้คืออะไรอ่ะเป็นกลีบแน่นอนเลยเป็นกลีบ ก็เลี่ยงเสียไม่ได้ผลไม้ชนิดนี้ก็คือเฉลยส้มนั่นเองนะคะเห็นไหมคะเป็นกลีบเป็นกลีบนะคะกินแล้วก็ชื่นใจดื่มแล้วก็ชื่นใจนะคะต่อไปเรามาดูข้อที่4ข้อที่4ถามว่าภาชนะชนิดนี้ดูดีๆคล้ายกับจานแต่ก้นลึกเอาการไว้ใช้งานใส่น้ำแกง เห็นกันทุกวันเลยเวลาเราจะกินข้าวเราต้องใช้ภาชนะชนิดนี้ใช่ไหมคะไม่ยากเลยข้อนี้ตอบเลยเฉลยก็คือชามนะคะชามเนี่ยเราไว้ใส่น้ำแกงหรือใส่แกงนะคะก้นจะลึกไปหน่อยไม่เหมือนจานนะคะลูกอ่ะคิดว่าคงตอบถูกกันนะคะข้อนี้อ่ะมาดูข้อที่5ข้อที่5ถามว่า พืชพันธุ์ชนิดนี้รสหวานดีขึ้นเป็นกอลำต้นเป็นปล้องข้อน้ำหวานรอทำน้ำตาลอ๋ออะไรเอ่ยเราเอาไปทำน้ำหวานลำต้นเป็นปล้องนึกออกหรือยัง คุณครูคิดว่าหลายคนคงจะนึกออกแล้วแหละถ้าลำต้นเป็นปล้องข้อเนี่ยใช่ไหมคะ เฉลยเลยก็คืออ้อยนะคะอ้อยเห็นไหมคะอ้อยลำต้นเป็นปล้องเลยนะคะเอาไปทำน้ำหวานดื่มแล้วแช่ตู้เย็นใส่น้ำแข็งชื่นใจมากเลยนะคะอ่ะข้อต่อไปเลยข้อต่อไปก็คืออ่ะสัตว์ใหญ่กินแต่หญ้า เคี้ยวเอื้องช้าน่าสนใจ ชาวนานำตัวไปเทียบคันไถ เพื่อพลิกดินโอ้ทีนี้แหละสัตว์ใหญ่เลยเคี้ยวเอื้องนะคะเอื้องหรือว่าคล้ายๆต้นหญ้านะคะชาวนานำไปทำอะไรคะเทียบคันไถนักเรียนคงนึกออกถึงในทุ่งนาใช่ไหมคะคำตอบข้อนี้ก็ไม่ยากเฉลยเลยดีกว่าเนาะ ควายนะคะควายเห็นไหมคะลูก เคี้ยวเอื้องเคี้ยวหญ้านะคะชาวนานำไปไถนานะคะอ่ะข้อต่อไป อ่ะข้อนี้ถามว่าสิ่งนี้อยู่บนฟ้า ขาดจันทราเห็นแสงใส มีชื่อลือไปไกลทั้งลูกไก่คันไถเอ่ยอยู่บนฟ้าแสดงว่า เห็น ไม่มีจันทราแสดงว่าต้องเป็นเวลากลางคืนใช่ไหมคะ ลูกไก่แสดงว่าเป็นชื่อของ สิ่งนี้แน่นอนเลยยากไหมเอ่ยเฉลยดีกว่าก็คือดาวนะคะดาวที่เขาเรียกว่าดาวลูกไก่นั่นเองนะคะลูกอยู่บนฟ้านะคะอ่ะข้อต่อไป อ่ะพืชนี้เป็นอาหารทั้งคาวหวานของชาวไทย ปลูกทั่วทุกภาคไปไม่ว่าใครกินทุกวัน อะไรนะคะพืชนี้กินกันทุกวันใช้เป็นอาหารนะคะปลูกทั่วทุกภาคเอ๊ะ ใกล้ตัวเรานี่แหละถ้าเราไม่ได้รับประทานหรือกินสิ่งนี้ทำให้เราไม่มีแรงนะคะเฉลยเลยดีกว่า ก็คือ ข้าวเห็นไหมคะข้าวเนี่ยปลูกทั่วทุกภาคเลยเราไม่รับประทานไม่ได้นะข้าวเนี่ยให้สารอาหาร คาร์โบไฮเดรตนะคะเรานำไปใช้เป็นพลังงานในร่างกายของเรานะคะ ทีนี้สนุกกับปริศนาคำทายแล้วเราก็ต้องได้รับความรู้ในเรื่องของ คำแต่ละคำนะคะเรามาดูคำตอบของปริศนาคำทายที่คุณครูได้ทายไปนะคะมาดูคำว่ารัง กวางส้มชามอ้อยควายดาวข้าวนักเรียนสังเกตดูนะลูกคำเหล่านี้เป็นคำในมาตรากงกลมเกยและเกลเพราะอะไรคะเพราะมีงอมีมอมียอและวอเป็นตัวสะกดเห็นไหมคะ ต่อไปอะไรเอ่ยมีอีกไหมคะ ทีนี้เรามารู้จักความหมาย เมื่อกี้เราแค่รู้จักคำว่ามีคำมาตรากงกลมเกยเกลนะคะแต่เราต้องมารู้จากความหมายกันก่อนนะคะลูกความหมายของมาตราตัวสะกดคืออะไรมาตราตัวสะกดคือพยัญชนะที่ผสมอยู่ข้างหลังสระและออกเสียงร่วมกับสระนะคะ มาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดตัวเดียวได้แก่อะไรบ้างเอ่ยก็มีมาตรากง กลมเกยและเกลนะคะนี่คือความหมายของมาตราตัวสะกดนะคะ เอาละค่ะ คุณครูก็ได้ถ่ายทอดหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ เป็นคลิปตอนที่ 1 หรือ EP 1 ให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะ ยังไม่จบหน่วยนักเรียนไม่ต้องตกใจนะคะ ลูกยังมี EP 2 EP 3 EP 4 ต่ออีกสำหรับ EP นี้ให้เราได้แค่เรียนรู้ความหมายของมาตราตัวสะกดตัวเดียวนะคะ ว่ามีแม่กงกลมเกยเกิลนะคะ ทีนี้คุณครูก็มอบหมายให้นักเรียนไปทำการบ้านทบทวนนะคะลูกถ้าลูกทำไม่ได้ไม่เป็น ก็เราสามารถทำย้อนหลังได้หรือมาทำพร้อมกับคุณครูก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราทำได้เราก็ทำนะคะ คุณครูคิดว่าคงไม่ยากเกินไปสำหรับนักเรียนชั้นป.3 นะคะลูก ขอให้ลูกๆเนี่ยตั้งใจทำแบบฝึกหัดทำการบ้านแล้วก็เรียนอย่างมีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปตอนที่ 2 ใน EP 2 นะคะ ลูกสำหรับ วันนี้คุณครูก็ ขอสวัสดีอีกครั้งนะคะ บ๊ายบาย